สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงเบิดสุผู้สุคน ลมได้ เสียงหมาน้อย เสียงหมาน้อยฮ้อง สบายดีจ้าป้าลุง ไวๆ ไปใช้
เก่ง ไผเก่ง ไผเก่ง
ผู้ใดสบายดีจ้าป้าลุง ผู้นั้นเก่ง มาไว
โอ้ย ไผได้เก่ง ไผใช้เก่ง หรือมิวกี้สิเก่งเนาะ
สบายดีจ้าป้าลุง ไวๆ บ่สนใจไผก็ได้
ไผสิเก่งก่อน เอ้า เอ้า มิวกี้เก่งนะได้นี่ มิวกี้ ไผใช้
ไอ้ มีเหล็กตะปูป่ะฮะ มิวกี้ มิวกี้ ไปดังไฟเสือมันดอกมัน เลขออกยัง
เลขออกยัง
ว้าวอีกดู ว้าวใหม่อีกดู เลขออกยัง หมู่ว้าวไปทางอื่นว่าเลขออกยัง
ออกดีกว่า
เลขสิออกยังบ่ลูก ไก่ก้นเช้านะ ทั้งไก่ทั้งก้น สิก้นนี่ เลขออกยังมิวกี้ ว่าอยู่ก็เว้าขึ้นมาเลขออกยังว่าซั่น ไผสิฮู้ เอิ้นแม่ใช่เด้อพี่น้อง แต่อยากฮู้ เลขออกยังพลอยใส่ เลขออกก้นเช้าแน่งาม
จ้าด้วยลูก
มิวกี้ สบายดีจ้า ปบเลยพู้นนะ
ป้าลุงดีๆ ป้าลุงดีๆ พูดหันแผ่ สวัสดีจ้าป้าลุง
หันมาพี้ หันมาพี้ ผู้
โอ้ย ให้เบิ่งแต่ด่า
งามๆ งามๆ
ป้าลุง ว่าดูให้จิได้ลุง ป้าลุงส่งขนมให้กินนะ ไว้กินบ่
ปบไปเบิดแล้ว ปบเบิดแล้ว
มาเด้องู
ระวังล้ม ระวังล้ม โอ้ย ระวังเตะไม้ แล่นไปตัด อ้าว เกือบตำกันสู่ พี่ พี่ เออ มาเล่นทั้งพี่ เออ มีแต่ว่าแม่ฮ้าย เสียงในทางเฮือน แม่ฮ้ายหัวว่ะ <laughs> ไปอยู่บ่บุญมื้อแลงนี่กี้เอ้ย บุญออกพรรษาพี่น้องหัด บ่ได้มีหยังดอก สำหรับบุญบ้านเฮานะ แต่ก็จะ
ไปขุดมัน
มื้อเว้นนี่ อัน เมื่อกี้ลงไปนำน้องแพรวกับสาวแพนเพิ่น ลงไปเบิ่ง ไปแล้วมีแต่เด็กน้อย น้องแพรวเพิ่นว่า สาวมิวกี้บ่อยากมา เพิ่นม่วนเด้ เพิ่นเห็นหมู่หลิ้น เพิ่นเลยบ่อยากมา พาไปเบิ่งหมู่บ่ มื้อแลงเมื่อกี้ บ่ค่อยมีหยังดอก บุญก็มีฮ้านขายของหลิ้นหนึ่งฮ้าน แล้วก็ฮ้านปาโป่งหนึ่งฮ้านเท่านั้น ก็บ่มีคนเฮ็ดข้าวหลามขาย ซื้อมิวกี้กินเนาะกี้ หว่านไฟข่อยงามเลยได้ เออ เด็กน้อยมักกินอันข้าวหลาม ปีกายนี่ก็จอดอยู่ ปีนี้งาม แกะอันนี้ออกก่อน ไก่มันยังสะอยู่บ่วะ หว่านไฟนี่แหละว่ามันละพืชละพืชออก บ่ได้แกะอันนี้ออก ออกหน่อหลายๆ เด้อ ปลูกมา 2 ปี ปีกว่าๆ เกือบ 2 ปีเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
คือเรียกว่ามันอันนั้นเนาะ มันเป็นมันอันนี้ ขุดมันพี่น้อง
มันลูก
นี่เด้ นี่เครือมัน มื้อนั้นเพิ่นขุดไปเทื่อหนึ่ง เครือมันก็เลยตาย นี่เด้เครือมัน ดึงไปจูดไฟถิ่มแล้วจักหน่อยมันแห้งคักๆ กว่านี้พี่น้อง นี่กกขี้มิ้นบ่ได้หดน้ำแล้วกกขี้มิ้น ปะมันแห้งเขาเองมัน ส่วนอันนี้ข่อยหิ้วน้ำหด มื้อใดบ่ได้ไปนาแล้วข่อยก็หด กกหว่าน กกอิหยังพวกนี้ กับกกใบเตยเหลืออยู่ต้นเดียวนี่ อันนี้ก็หว่านนี่มันก็คล้ายๆ กับขี้มิ้น ตัวนี้ก็สิปะให้มันค่อยๆ แห้งไปเองมัน เพราะว่าคำหดกะใบมันก็แห้งตายคือเก่า กับซุมนี่ยังว่ามันต้องการน้ำตลอด เออ ได้เอารถเด็กน้อยออกไว้
มา มา กินบ่มันนี่ หวานนี่กิน กินบ่
โตขุดมื้อน่ะเฮ็ดและสาเหตุอะไรแหละ
โอ้ย จะไปทางใด ไผเอาไปใส่
จักแล้วแถวกระแจหะบ่ จักนั้นก็เน่าซื่อ เหี่ยวซื่อ แดงเพิ่น
ตัวนั้นคือบ่เห็นว่าโตพออีเฮ็ดค่ะ
พาเด็กน้อยเลาะหลิ้นยามแลง
โตพออีนะเฮ็ดขาดจักไปใส่
ชุดแหละนี่
บ่ อย่าเหยียบลูก หามัน โตพออีนะเฮ็ดขาดโต
ขุดเอามันม่วงอยู่นะ ผู้มาเฮ็ดหวานกิน เออ เออ ยังว่านั่งหมวกกันน็อกห้าง ดีๆ เอ้ย ลูกหมาเถิกสองโตนะป่วง ช่วงนี้ติดมาแม่ มีหยังนะแพรว บ่มีอันดังเต้ เฮ็ดหยังกันเด็กน้อยฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นเพียงอย่างเจ็บ อีหละเฮ็ดหยังลูก อ้าว เด้ๆๆ บ่แม่นล้ม พากันล้มนี่ บอกอยู่นี่ เจ็บๆ เลยสาวตัวนั้น โอ้ย มันบ่มีแนวดังไฟกะ บ่ได้ไปเซโนซื้อไม้น้ำมันมา นี่ก็ดังเกิบ เกิบเหลือสองสามชิ้นสิเบิดเลยดอก แต่เก่าก็ดังอันใส่รถที่มันรั่วมันขาด เวลาเฮาไปเปลี่ยนแล้วเฮาก็เอามาไว้ดังไฟ พอมันเบิดแล้วก็ปาดเกิบดัง ผู้ใหญ่ไปนา เพิ่นเข้ามาบุญนี่แหละ ลงวัด เฮาก็ขึ้นมาแต่วัด ตั้งแต่เช้าจนค่ำ จนบ่ได้ขนข้าวพี่น้องมื้อนี้ ว่าซุมเฮาก็บ่ได้ออกเนาะ นายังสี่ร่องห้าร่อง ห้ากระป๋อกแน่นหนึ่ง ข้าวบ่ได้หลายแล้วนะ มัดอันไฮ่ละบ่กี่ร่องละบ่กี่มัดหนึ่งดอก บางไฮ่ก็บ่ฮอด 10 มัด ก็บ่ได้ขนซ้ำมื้อนี้ พ่อเพิ่นก็เข้ามาบ้าน เพราะว่ามื้อบุญมื้อนี้เนาะ แต่เช้าจนค่ำ ก็มื้ออื่นพู้นแหละ มื้ออื่นก็ซุมเฮาบ่ได้ออก ก็เพิ่นคนผู้เดียว เพราะว่าพ่อไปใส่เพิ่นไปถ่ายคลิปเนาะ บักพริกนี่ก็เหี่ยวเหี่ยว ขี้ฝุ่นน้อยหนึ่งมื้อน่ะเอามาใส่ หิวน้ำหดน้ำมื้อนี้แหละ มื้อนี้ตอนมิวกี้นอน ขี้ฝุ่นขี้งัวเหลือน้อยหนึ่งเอามาใส่ฮอดบ่พอ กวาดขี้ไก่วัดหน้า เดี๋ยวสิเอามาใส่อีก เพราะมันอยู่ในอันนี้แหละ มัน อันนี้ พริกขี้หนูต้นเดียวนี่ก็เอายอมมาแยมเขา
อย่าเล่น เอาแม่ผ้าห่มค่ะ
เก็บเอาแม่ผ้าห่มค่ะ
เปื้อนค่ะลูกละ เอาแม่
หวานไผ่ ดอกมันเด้ ตอนตะกี้มันบ่ได้หลาย ก็มันป่งหน่อไม้ไก่มักสะ เพราะเมื่อกี้ก็เลยเอาอันนี้อ้อมไว้ บัดนี้มันใหญ่แล้วพืชแล้วพืชล้นอันนี้ออกมาแล้ว กกกระซ้ายได้นี่น้อยหนึ่งเนาะ ทางในอันนี้ก็แม่นว่านี่ หลายต้นอยู่ มันหันบ่พอสิหลายนะ อย่าพากันเอาไปลิ้นนะไม้ฮะ เอ้ย ไม้ผู้ใหญ่ปาดไว้ เอาเลื่อยเลื่อยไว้ ไว้เฮ็ดอันนะ ยังบ่ติดอยู่ติแผว ผู้ใหญ่เอาไว้แนบเหล้าบ่อนมันเป็นหู มาไว้กี้ รถออกจากบ่อนรถฮะ มิวกี้ มาพี่ มาพี่ เพิ่นเอิ้นมิวกี้ ปั่น ปั่น คำสิปั่นฮะ เดี๋ยวจังเลยรถพอใช้มา จอดนี่ก็บ่ได้ปั่นได้เลยนี่ อยู่หญ้ามันปั่นบ่ไปได้พี่น้อง <coughs> บันยากาศ วัดก็ไกลเຕີບ ຍ່າງພຸ້ນ. ພາເດັກນ້ອຍລົງໄປເບິ່ງບຸນ. ສ່ວນມາກຖ້າບຸນເຂົ້າພັນສາ ອອກພັນສາ ມັນກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງສ່ຳບຸນກອງເຂົ້ານະ. ຖ້າບຸນຕໍ່ໄປຄືວິດບຸນໂຕນີ້ຕໍ່ ສະຖານີຕໍ່ໄປກໍເປັນບຸນກອງເຂົ້າ ແຕ່ເຖິງເຕີບ. ເອີ ເປັດນ້ອຍ ເປັດນ້ອຍ. ເດັກນ້ອຍຫາອາບນ້ຳ. ໂອ້ຍ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງອາບ ອາບແຕ່ນີ້ກໍບໍ່ແລ້ວດອກລູກ. ເອີ ເປັດນ້ອຍ ແມ່ນແລ້ວ ເປັດນ້ອຍ ເປັດນ້ອຍ ເປັດນ້ອຍນະ ໃຊ້ຊິເຂົ້າແອ ເຮີ້ຍ. ນ້ອຍມັນຫາກິນ ເລາະຫາກິນ. ຫອມເດີດອກຫຸ່ງບານ. ມຽງ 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 ດອກໝາກຫຸ່ງ. ມຽງ ມຽງ ນີ້ຄືເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງເລີຍ ຢາກມັນຊິຖືກ. ເອົາໄມ້ລົດລູກ. ມຽງ ມຽງ ນີ້ຄືເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງໄດ໋ ເພິ່ນຖາມ. ເບິ່ງເດັກນ້ອຍເພິ່ນເຮັດໝູ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດໝູ່ເດັກນ້ອຍຄືກັນ. ເດັກນ້ອຍແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຫຼາຍປີແລ້ວນະ ເພິ່ນມັກເບິ່ງນະ. ເຂົາເຈົ້າ 4 ປີ 5 ປີ ຜູ້ນະ 5 ປີ ຜູ້ນີ້ຈັກປີ 7-8 ປີໄປເນາະ. ປັ່ນລົດກະແນມເບິ່ງດີກວ່າຕານະ. ແມ່ໄປຊິກຫວດເຂົ້າກ່ອນເດີ ປັ່ນຖ້າເດີ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ໄປຫາເບິ່ງຫວດເຂົ້າກ່ອນ ໜຶ້ງເຂົ້າຄ້າງໄວ້. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໄປແລ້ວ ຄລິບນີ້ກໍໄດ້ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາຍບາຍ ມິວກີ້ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ຫັນໄປພຸ້ນ ໂອ້ ຫົວພຸດທູດບໍ່ໄປທີ່ຄາປັນຍາ. ໂອ້ຍ ລາວວ່າເບິ່ງແດ່ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.